สวัสดีครับ ผมดร.ณรงค์ศักดิ์แสงป้อม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรี มีความยินดีและขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ ก่อนอื่นขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรี เพื่อให้นักศึกษาได้รับทราบ และเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการเตรียมตัวในการจัดการเรียนการสอนสำหรับพื้นที่ศูนย์สุพรรณบุรีประกอบด้วย 2 เขตพื้นที่ในการจัดการเรียนการสอน ได้แก่พื้นที่เขตที่ 1 ใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอน 4 คณะประกอบด้วย 1 คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ 2 คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ 3 คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และ 4 คณะศิลปศาสตร์ สำหรับพื้นที่เขต 2 ใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอน 1 คณะ ได้แก่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ส่วนหน่วยงานให้บริการส่วนกลางประกอบด้วย 3 หน่วยงาน ได้แก่กองบริหารทรัพยากรสุพรรณบุรี ให้บริการทางด้านการเงินกิจการนักศึกษาและ งานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษา 2. สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนให้บริการด้านการลงทะเบียนและงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษา 3. สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศให้บริการทางด้านทรัพยากรการเรียนรู้ห้องสมุดและการใช้อินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษา จากข้อมูลเบื้องต้นที่ได้กล่าวไปหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษาใหม่ที่จะใช้ชีวิตในการเรียนภายใต้รั้วราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรีและก้าวแรกของการใช้แบรนด์ RUS นะครับสุดท้ายนี้ในนามผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรี ขอให้นักศึกษา ใหม่ทุกท่านจงประสบความสำเร็จ กับการเรียนตลอดหลักสูตรสวัสดีครับ